สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจุ๋ม DIY ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ที่สนใจที่ ต้องการที่จะต่อเติมบ้านเองด้วยตัวเองนะครับ มาดูการทำหน้าต่างนะครับ เห็นไหมครับ ด้านหลังผมนี่เลยนะครับ ช่องนี้จะเป็นช่องหน้าต่างขนาดที่ใหญ่มากนะฮะ ความสูงประมาณ2เมตรกว่านะครับแล้วก็ความกว้างประมาณ4เมตรนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ ผมใช้เป็นเหล็กนะครับ เป็นโครงเหล็ก ซึ่งถ้าเกิดว่า ตรงช่องเนี้ยถ้าผมจ้างเขามาติดกระจกทั้งหมดเลยนะครับ มันจะค่าใช้จ่ายน่าจะประมาณ 56,000 ถึง 60,000 บาทนะฮะโอเค เดี๋ยวไปดูลักษณะดีไซน์ของเขาเรียกว่าบ้านหลังนี้ปลูกตามใจผู้อยู่นะครับ ช่องหน้าต่างตัวนี้นะครับเมื่อกี้ผมลองไปวัดไซส์ดูเพื่อความแน่นอนแล้วนะครับ ความกว้างด้านล่างนะครับ อยู่ที่4 เมตร 50ส่วนความสูงเนี่ยประมาณ3เมตรได้เลยนะครับ สูง3เมตรโอเค เดี๋ยวมาดูลักษณะของการออกแบบนะฮะ เห็นไหมครับ ขอบหน้าต่างเนี่ยมันจะไม่อยู่พอดีกับแนวกำแพงนะครับ มันจะยื่นออกไปข้างนอกอีกนะ นี่นะครับ มีส่วนที่ยื่นออกไปอีก ตรงบริเวณนี้นะครับ ดีไซน์ออกมาให้คล้ายๆกับร้านกาแฟนะครับ ตอนเช้าเนี่ยจะได้มานั่ง ชมวิวนะครับ ชมวิวเห็นสภาพนะฮะ ชมวิวป่าข้างๆบ้านได้แบบสดชื่นนะครับ ตอนเช้าๆนะครับ กล่องเหล็กที่ผมใช้นะครับ ผมใช้ตัว เหล็กกล่องขนาด2นิ้วคูณ1นิ้วนะครับ แล้วส่วนขอบนะครับ ขอบตรงนี้จะใช้เป็นเหล็กฉากนะครับ เหล็กฉาก1นิ้วขนาด1นิ้ว ตรงช่องด้านข้างตัวนี้นะครับ ผมจะทำการติดเป็นแผ่นพวกฟีบ้าบอร์ดนะฮะหรือพวกสมาร์ทบอร์ดนะครับ ตัวนี้คือจะปิดทึบเลยนะครับ โซน2ช่องตรงนี้นะฮะจะปิดทึบเลย ส่วนตรงช่องนี้ ส่วนช่องนี้จะ ติดเป็นกระจกนะครับ เป็นกระจกหน้าต่างสลับผลักออกไปได้นะครับ เพื่อให้ลมเข้านะ ส่วนช่องด้านบนจะติดเป็นกระจกอีกเช่นกันนะครับ ช่องนี้นะฮะอย่างที่ผมบอกไปนะครับ ตอนต้นนะ ถ้าเกิดจ้างเขามาทำการติดกระจกเนี่ย ครึ่งแสนนะครับ เกินครึ่งแสน เพราะว่ามันเป็นช่องที่ค่อนข้างที่จะใหญ่มาก อย่างดูตรงหน้าบ้านนะฮะตรงหน้าบ้านเนี่ย ผมให้เขามาติดกระจกให้นะครับ ตรงนี้ผมหมดไปประมาณ13,000นะครับ ช่องกระจกข้างบนนี่หมดไป 3,000นะฮะ ด้านหน้านี่จะเป็นลักษณะของ ประตูเลื่อนนะครับ ประตูเลื่อนหน้าบ้านเปิดปิดได้ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าตรงช่องที่ผมทำเป็นช่องกระจกนะมันครึ่งหนึ่งนะครับ ครึ่งหนึ่งของกำแพงได้เลยนะ ซึ่งเป็นช่องที่ค่อนข้างใหญ่ทีเดียว ตรงจุดนี้นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆ จะทำเป็นงานเหล็กด้วยตัวเองนะครับ ก็ถือว่าจะเป็นงานค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่า มีรายละเอียดมากพอสมควรนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่ามันเป็นงานการทำงานบนที่สูงด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ต้องใช้ความระมัดระวัง และขั้นตอนของการ ทำงานโครงเหล็กเนี่ยมันค่อนข้างจะยุ่งยากกว่างานกระจกนะฮะ เพราะว่างานกระจกเนี่ยเขาไปตัดเฟรมมาปั๊บอะไรเสร็จติดตั้งให้เราเรียบร้อย แต่ถ้าเราจะทำงานเหล็กเอง มันก็ต้องมีขั้นตอน เรื่องของการเชื่อมยังไงให้ตรงกันนะครับ แล้วก็ พอเชื่อมเสร็จ ก็ต้องมีการ เจียนะครับ เจียรอยจุดรอยอะไรที่เราเชื่อมไปเนี่ยออกนะครับ เพื่อให้มันดูสวยงามขึ้น แล้วพอมาขั้นตอนที่3ก็คือขั้นตอนของการทาสีนะฮะไม่ว่าจะเป็นการทาสีรองพื้น แล้วก็ทาสี ที่เราต้องการนะครับ ตรงจุดนี้ผมจะใช้เป็นสีดำนะครับ เป็นสีดำเงานะครับ ส่วนขั้นตอนนี้ก็ตอนนี้คือรอเพื่อเจียนะฮะ รอเพื่อเจียเหล็ก แล้วก็พอเจียเสร็จก็จะทำการทาสี แล้วก็จะทำการติดพวกแผ่น ฟีบ้าบอร์ดสมาร์ทบอร์ดแล้วก็ ติดกระจกอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงงานกระจก ด้านบนนี่ก็เหมือนกันครับ ผมก็ใช้เป็นเหล็กฉากนะฮะเหล็กฉากแล้วก็ ทำเป็นขอบไว้ สำหรับ การติดตั้งกระจก โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆดูความก้าวหน้าของโปรเจกต์นะครับทำ กรอบหน้าต่างขนาดใหญ่ด้วยตัวเองนะครับ ด้วยการเชื่อมเหล็กนะครับ การเชื่อมเหล็กทำเป็นเฟรมเหล็กนะฮะ ขั้นตอนนี้ก็คือเสร็จสิ้นของการ เขาเรียกว่าอะไร ออกเฟรมออกอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับนะเดี๋ยวยังไงคลิปหน้านะครับ จะเป็นเรื่องของการ ทาสีนะฮะทาสีแล้วก็เก็บพวก เตรียมแผ่นวีว่าบอร์ดนะครับ เพื่อ มาติดที่ช่องหน้าต่างนะฮะเดี๋ยวยังไงถ้างานเสร็จคืบหน้ายังไงเดี๋ยวผมจะทำคลิปลงอีกเรื่อยๆนะครับ ผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ